Walking Slowly มาแล้วค่ะ
เปลี่ยนที่นั่งไปเลย
ตอนนี้ไม่ได้เพราะเช็คไม่ตรง
เพราะเปลี่ยนตั๋วแล้วเดี๋ยวไม่ได้ไป
เรียกขึ้นเครื่องแล้วรอแป๊บนึง
เปลี่ยนตั๋วไม่ได้แล้วค่ะ มายืนตรงนี้
มันคือน้ำอะไรจ๊ะ
มันคือคำหวัดคำขวดกำหวัด
อ่า มันคือน้ำอะไร
กำหวัด
น้ำอะไร
กำหวัด
อ่าแปลเป็นไทยได้ว่า
ส้มมะปี๊ด
ส้ม
ลอยลอยลอยกระทง
เอาเอา
ใจจริง เฮ้ยโอ้ยสุดยอด
จันชลีเหยียบเบรกอยู่
โอ้ยเหยียบเบรกใหญ่เลย
เอามึงนะครับผมอ่าองค์นี้นะฮะถึงแม้ว่าเขามีเมียเยอะมาก
อยู่ในพระราชวังต้องห้ามนะคะ อยู่ชั้นนอก หมายถึงว่า อยู่ในข้างหลังเป็นกำแพงของวัง แล้วก็เข้ามาเดินข้ามน้ำมาแล้วหนึ่ง step ไหนตอบดิฉันมาสิ
เป็นยังไงมั่ง
เอาสิเอาสิเร็ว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 
คุณแดกอะไรแมงสาบทะเล
หอมหวานมากครับ อร่อยอร่อยอร่อยมากตัวละสามพันครับ
ศูนย์กลางของอาณาจักรจามปานะครับ
สวัสดี Day สามเรากำลังจะเข้าไปดูปราสาทมิสเซินตอนนี้เราอยู่ที่กวางนำนะคะ อยู่จังหวัดกวางนำอำเภอ อะไรจำไม่ได้ เอาเป็นว่าเราอยู่กวางนำแล้วก็กำลังจะเข้าไปดูปราสาทมิสเซินนี่คือตั๋ว ไป
Thank you.
มิสเซินเป็นหนึ่งในกลุ่มโบราณสถานในศิลปะจามปานะคะหรือว่าศิลปะจามที่เรารู้จักกัน กลุ่มคนจามปา มีความสัมพันธ์กับวัฒนธรรมอินเดียนะแล้ววัดลาวรับวัฒนธรรมอินเดียผ่านทางทะเลขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นที่นี่นับถือฮินดู ดังนั้นก็จะมีปราสาทที่เป็นศาสนสถานเพื่อ อันที่เกี่ยวเนื่องกับศาสนาฮินดูเป็นหลักนะคะ งั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่าหน้าตาปราสาทเป็นยังไง ก็จะคุ้นๆคล้ายๆกับเขมรเพราะว่าเขาก็รับไปรับมากันอยู่ตรงนี้เนาะไปเดี๋ยวเราเดินเข้าข้างในกัน
ไม่วันเดียวอ่ะอ่านเป็นฝรั่งเศสไงคะมันก็ไม่ได้ฝรั่งเศสก็ทีเดียว
ห้องนี้เป็นเรื่องของการ การดูแลรักษาการ ขึ้นทะเบียนมรดกโลก แล้วก็จะมี กลุ่มแผนผังตามเอชีเรา ไปเลย น้อย ตาเรา ตา ขวาเลยมองเล่นลงมาเรียกว่าเราเล่น แล้วก็แบบให้จำให้จำติดตามตรงนี้ไว้ผมจะไปชอบเล่น แล้วข้างบนก็เป็นเครื่องหมายหมู่กระเบื้องแล้วเชื่อไหมครับว่า พระธาตุชัยยารูปแบบแรกดั้งเดิม รูปแบบแรกดั้งเดิมของแท้จริงก่อนจะรับปากก่อนเลย ตามกฎระเบียบอินเดียเลย คือ ใช่ทางรางน้ำเออ รางน้ำรางน้ำการรับ รูปของหน้าของ อสูร ที่เรียกว่าอสูรกาวิยะในอินเดียแล้วที่เป็นสิ่งที่จัดเป็นอาหารที่
ขึ้น
ไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นนี่ขึ้นนี่อีขึ้นนี่เอาขึ้นไปเชิญ จะหลอดนั่งนี้ ไม่เป็นไร
ไม่จะได้รู้ไงเอาแล้วหลานล่ะเดี๋ยวจะหลอดนั่งนี่เอาหลานล่ะ
อ่ะหลานจะขึ้นคัน
ขึ้นสิคันละสามเขารอน่ะเขา
เร็วเร็วเร็ว
คันละสามครบยัง ใช่ไปเลย ใช่ มารยาท ไกด์นั่นแหละค่ะเฮีย
ไกลไปคันแรกแล้ว
ไม่ไม่แต่ว่าแต่ว่าเอาจริงนะคือไกด์เรา
ตอนนี้เดินอยู่เมื่อกี้นั่งรถรางเข้ามานะคะ นั่งรถกอล์ฟเข้ามาในส่วนของที่เป็นโบราณสถาน ประมาณสักไม่ถึงห้านาทีอ่ะตอนนี้เราเดินเข้าไปที่ตัวกลุ่มโบราณสถาน อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกว่าโบราณสถานที่เนี่ยเขาแบ่งกลุ่มตาม ตัวหนังสือเนาะ A B C D E F G นะคะ กลุ่มที่เก่าที่สุดก็คือกลุ่ม G เอ่อกลุ่ม E นะคะ E ที่เก่าที่สุดนะคะ เราเรียกกลุ่มปราสาทกลุ่มนี้ว่าปราสาท มิดเซินหรือมี่เซินนะคะ เป็นศิลปะ จามปา จามปามีอายุสมัยอยู่ใกล้เคียงกันกับ ยุคเริ่มต้นของการก่อร่างสร้าง อาณาจักรเขมรมีความใกล้เคียงกัน แล้วก็รับอิทธิพลอินเดียมานะคะ ดังนั้นเนี่ยรูปแบบศิลปะ ก็จะเกี่ยวเนื่องกับศาสนาฮินดูเป็นหลักนะคะ จะมีเทวรูปต่างๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เราจะไปตัวพิพิธภัณฑ์ ประติมากรรมศิลปะจามนะคะในดานัง อันนั้นก็จะเห็นรูปแบบศิลปะชัดเจน แต่ว่าที่เนี่ยเราจะมาดูในส่วนของ ศาสนสถานนะคะ ซึ่งถ้าเดี๋ยวเข้าไปเห็นข้างในก็จะรู้สึกได้ว่ามันมีความใกล้เคียงกับ ศิลปะเขมร มีความใกล้เคียงกับ หลายๆอย่างที่เราคุ้นๆนะคะแต่ว่าเอกลักษณ์หนึ่งของที่นี่ก็คือ เสา หลอกเสาติดผนังนะคะเสาเสาร่องติดผนังซึ่งสามารถ บอกอายุกำหนดอายุของ ศิลปะได้นะคะว่าอยู่ในยุคไหน เก่าแค่ไหนเดี๋ยวก็เดินไปด้วยกันแล้วก็เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเดินช้าๆไปด้วยกันนะเจ้าค่ะ อันนี้เป็นกลุ่มมิสเซน อี วัน นะคะ เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างสมบูรณ์เก่าแก่ที่สุด ค่อนข้างสมบูรณ์ที่สุด แล้วก็มี element ของความเป็นจาม ค่อนข้างครบนะคะ ใครมาที่นี่ต้องออกแรงหน่อยนะ เดินค่อนข้างไกล แต่ก็คุ้มแหละถือว่าคุ้มอยู่ บีจ้า มิสเซนกลุ่ม บี บีบอย เหลือเท่าที่เห็นนั่นแหละ จะว่าไปการเดินอยู่ใน กลุ่มปราสาทมิสเซนก็ทำให้รู้สึกว่าตัวเองเป็น ลาล่าครอฟได้เหมือนกัน <laughs> เพราะว่า ใช้แรงค่อนข้างมากแล้วก็ ต้องปีนต้องป่ายพอสมควรให้
Very quick because nobody there. Ah, Nicholas, very quick because nobody there.
เรากำลังเดินมาถึงกลุ่ม G นี่คือ G นะคะ บอกแล้วว่าปราสาทที่นี่เป็นปราสาทอิฐเนาะ ฉะนั้นก็จะ เหลือเท่าที่เหลือ เหลือเท่าที่ไหวเหลือเท่าที่ไหวต้องใช้คำนี้
มันก็ทางถ้ามันไม่มีทางก็คือกลับ แต่เขาควรจะมีทางให้
นั่นไง
นั่นไงนั่นไง
ก็เขาพูดอยู่ว่ามันอ้อมได้ คุณเรามีความรู้สึกว่าเราเป็นลาล่าคอฟมากเลยการที่เราเที่ยวมิสเซนเนี่ย
ลาล่าคอฟ
เรามีความเป็นลาล่าคอฟสูงมากเลย ศิวะแน่นอนค่ะ มีนนทีนอนอยู่
ไอ้หนูนั้นมันบอกว่าเหมือนขอนของบอกว่าใช่ ศิลาจารึกใช่ไหมคะ
เราถึงฮอยอันแล้วจ้า แล้วก็กำลังนั่งรถด้วยความที่ฮอยอันไปเป็นเมืองมรดกโลก แล้วมันก็มีเวลาเปิดปิดนะคะ เพราะฉะนั้นรถใหญ่ที่เกิน ยี่สิบเก้า ที่นั่งจะมีช่วงเวลาที่เข้าไม่ได้นะคะ ดังนั้นตอนนี้เรากำลังอยู่บนรถ จ๊อกอีกครั้งเพื่อที่จะเข้าไปที่ร้านอาหารซึ่งอยู่ในเขตเมืองเก่านะคะ ตามไปดูแล้วกันว่าอะไรเป็นอะไร ไปแล้วจ้า รถกำลังจะออกแล้วจ้า
เขาสั่งเราต้องเป็นคนสั่งไง
บ้านเราก็มีโครงการที่อยากทำแบบนี้เหมือนกันนะ แต่ก็ไม่รอด
นี่เขาสั่งต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็น
ก็ รอดูแล้วกันว่ามันจะเป็นไปได้ในวันใดวันหนึ่งไหม เดินมาเข้าเขตเมืองเก่าฮอยอันนะคะ ใครมาฮอยอันอ่ะ มันจะมีตู้เหลืองๆข้างหลังเห็นไหม นั่นคือตู้ที่ขาย ticket ของของเอ่อเข้าเมืองเก่านะคะ เราต้องเสียค่าเข้าเมืองเก่า อีกอันหนึ่งเป็นปกติของการเข้าเมืองเก่าของการเข้าเขตเอ่อมรดกโลกในบางหมู่บ้านนะคะ ในบางเมือง ในยุโรปก็มีแบบนี้เหมือนกันที่มันจะมีภาษีที่คิดกับนักท่องเที่ยวต่างหาก เป็นค่าอ่าเข้าเมืองนะคะ ในต่างประเทศหลาย ๆ ประเทศก็มีแบบนี้เหมือนกัน ใครมาก็อย่าลืมเผื่อสตังค์สำหรับเข้าตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ เขตเมืองเก่าอยู่ข้างหลังเรานี่ฝั่งนู้นของแม่น้ำเป็นเขตเมืองเก่าทั้งหมดเลย เดี๋ยวเสร็จจะกินข้าวลองเราไปกินข้าวเนาะ เสร็จจะกินข้าวเราจะไปเข้าโรงแรมก่อนมันร้อนอ่ะ แล้วเดี๋ยวพอแดดร่มลมตกกว่านี้เราค่อย เราค่อยออกมาเดินเล่นกัน อีกทีหนึ่งช่วงเย็นๆที่แดดมันตกกว่านี้ ตอนนี้ตัวไหม้ไปแล้วครึ่งตัว เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันเนาะ ไปกินข้าวค่ะ ฮอยอันวันคนเยอะจ้าทุกคน คุณเอ้ย ชีวิต คนมันเยอะมากเลยอะคุณดูดิ เธอฉันเดินแทบไม่ได้เลย ทำไมฮอยอันคนเยอะขนาดนี้
ไม่รู้ว่าลิฟต์นี้มี
รอลิฟต์อยู่ รอลิฟต์อยู่
โอ้ยชั้นห้าใช่ไหม
สวัสดี day สี่ วันสุดท้ายในเวียดนามนะจ๊ะ
เป็นเม็ดเลยอะ
แต่ผิวเขาสวยอ่ะ
แต่ดูเขาปิดเด ผิวสวยอยู่แล้ว
เหลือแต่ตา
ผิวละเอียด
เสื้อคลุมเขาอย่างหนาไม่ใช่บางนะหนา
มันคงจะแปลกนะหนู
เลยชินมากเลยนี่ โคตรชิน
คือมันสูงมากแล้วน่าจะห้าพัน
นี่ไงห่างจากทะเลประมาณ ประมาณกิโลนึงเนอะ
โอ้โหนั่นคือทะเลจีนใต้ ตอนนี้อยู่บนเขาหินอ่อน เขาเรียกเขาหินอ่อนอะ คือรอบนี้มันมีหินอ่อนเยอะมาก แล้วก็ อุตสาหกรรมสำคัญของที่นี่ก็คือใด ๆ ที่ทำจากหินอ่อนนะคะวัดวาอาราม รูปแกะสลักต่างๆ ตอนนี้เราอยู่ขึ้นลิฟต์มา เมื่อกี้คงเห็นแล้ว เมื่อกี้เราขึ้นลิฟต์มาเนาะ สูงพอสมควร แล้วก็ข้างหลังเป็นเจดีย์ บนเขาหินอ่อนนะคะ แล้วก็วิวข้างหน้าเราก็คือทะเลจีนใต้เหมือนเดิมแหละ ประเทศเขาเป็นคาบสมุทรนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะอยู่กับทะเลจีนใต้ตลอดเวลา เดี๋ยวเก็บวิววันนี้ไปให้ดูจ้ะ นี่ที่เราเห็นอยู่ไกลๆนั่นคือทะเลจีนใต้นะจ๊ะทุกคน
ว่าทำทำทำท่าอย่างเงี้ยแม่ ทำท่าอย่างเงี้ยตรงเนี้ยบอกเขาโชว์ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเขา
ไปหาร้านแอร์แอร์
อ๋อเก้าครึ่งรอกันที่เจอที่รถเนี่ยเหรอ
ไม่แสบอ่ะ
ไหนอะโรงแรม ผ่านมาแล้วอ่ะ
ดานังบานิลามารีนา
ตอนนี้เราเดินอยู่ ข้างรั้ว มิวเซียม ก็คือเดินอยู่ข้างพิพิธภัณฑ์ ศิลปะจาม เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน นี่คือวัตถุประสงค์หลักที่มาที่นี่เลยก็คืออยากมาพิพิธภัณฑ์นี้ อย่างอื่นก็เฉยๆ ที่อยากมาคือพิพิธภัณฑ์ศิลปะจาม เพราะว่า มันไม่มีที่ไหนอีกแล้วในโลก ที่มีศิลปะจามเยอะเท่านี้ ครบเท่านี้ เพราะฉะนั้น สำหรับคนสายประวัติศาสตร์ประวัติศิลป์อย่างเราก็ต้องมาแหละ ไปเข้าข้างในกันนะจ๊ะ ตอนนี้อยู่ในพิพิธภัณฑ์จามนะคะ เป็นศิลป์เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เก็บรวบรวมศิลปวัตถุในสมัยจามปาไว้มากที่สุด แล้วก็สมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งในโลกนะคะก็ว่าได้นะ ที่นี่เก็บรวบรวมวัตถุจำนวนมากในศิลปะจาม แล้วก็ แสดงให้เห็นถึง วัฒวิวัฒนาการนะคะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ตั้งโดยสำนักฝรั่งเศส ณปลายบุรพาทิตย์นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีการจัดระเบียบโบราณวัตถุ ตามยุคสมัยตามพัฒนาการของศิลปะที่เป็นไปในรูปแบบวิชาการสำนักฝรั่งเศสนะคะ เพราะฉะนั้นใครมา เวียดนามมาดานัง แล้วเป็นสายประวัติศาสตร์สายศิลปะคุณพลาดไม่ได้เลยนะพิพิธภัณฑ์นี้คือสำคัญมากๆแวะมานะคะ
อุ้ยผ้านั่งผ้านั่งเขาสวย
อยู่ในห้าง ตอนนี้อยู่ในห้าง แม่อ่านว่าวินคอม คงใช่แหละ เออ ก็ห้างอะนะ ถามว่าเย็นไหมก็ ก็ไม่ฉ่ำเท่าไหร่ แต่ก็ แต่ก็ได้แหละ ได้อยู่ ได้ ได้
มันมันเป็นเมืองร้อนมันแอร์ไม่
คือได้ ได้ ได้กว่าข้างนอกอะ คือข้างนอกไม่ไหวจริงๆ ตอนนี้บอกเลย
ไม่คือคนเมืองร้อนมันน่าจะใช้แอร์ฉ่ำ
คือ ก็ไม่ได้ฉ่ำ แต่ก็ เออ อุ๊ย เธอ แซมโซไนท์ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใจสั่นอยู่เหมือนกันนะ ไปหาของกินก่อน เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไป
ขึ้นข้างบนจริงด้วย ตอนนั้นเราเราเดินมาทางนี้ไง เดินออกมา
เสร็จแล้วเหรอ นั่งรอเครื่องเครื่องมานานมาก เพื่อจะพบว่าสุดท้ายเครื่อง delay เครื่อง delay ไม่เท่าไหร่ ย้าย gate อีกจ้ะ คุณสนุกสนานเฮฮาปาจิงโกะ คงเห็นแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในเวียดนามนะคะ แล้วก็เวียดนามเป็นยังไง เวดานังฮอยอัน เวียดนามกลาง ก็สนุกดี ร้อนดี แล้วก็อิฐอิฐหินหินเนาะ ใครชอบทางงานทางโบราณคดี ใครชอบศิลปะ ก็แวะกันมาได้ พิพิธภัณฑ์ก็น่าสนใจอยู่ไม่ใหญ่นะคะ พิพิธภัณฑ์เล็กๆ แต่ว่าน่าสนใจทุกสิ่งอย่าง ข้าวของก็แอบแพงบ้างบางอย่างละกัน เอาเป็นว่าเมืองท่องเที่ยวอะเนาะ ก็แวะกันมาได้นะคะ ใครสนใจ ใครชอบ ใครยังไม่เคยมาก็ลองดูเวียดนามยังมีอะไรให้เที่ยวอีกเยอะเลยเนาะ บินตรงได้ทุกวันนะคะ จะเวียดนามแอร์ไลน์หรือใช้เป็นสาย low cost Air Asia ก็มากันได้นะ ไว้กันเจอกันทริปหน้า จะไปไหนอีกก็รอติดตาม ขอบคุณที่ติดตาม Walking Slowly ฝากไว้ด้วยทั้ง ไอ จี ทั้ง Facebook นะคะ Walking Slowly เดินช้าๆ แล้วไปเดินช้าๆ ด้วยกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืม ใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมนะจ๊ะ เพราะตอนนี้ยอดวิดีโอเยอะกว่ายอดวิดีโอเยอะกว่ายอด Subscribe แล้วยังไงกดไลค์กันกดแชร์กด Subscribe กันด้วยอย่าลืม เจอกันทริปต่อไปนะคะ รอติดตามว่าเราจะไปไหน วันนี้ไปก่อนขึ้นเครื่องกลับบ้านบาย